สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกวิธีการทำคลิปวิดีโอให้มีขนาดเท่ากันทุกคลิปนะครับ วิธีการจะทำยังไงเดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะครับ วิธีการของผมเนี่ยมันอาจจะเรียบง่ายนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลย ให้เรานะครับมาที่ Effect search คำว่า crop แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ลากลงมาใส่ไทม์ไลน์ของเรานะครับที่ไฟล์ดิบของเรา ให้เรามาที่ Effect Control นะครับแล้วเราเลื่อนลงมาโดยปกตินะครับผมก็จะปรับขนาดสักประมาณ 10% 10% 10% เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะสักประมาณ 15 นะครับ 15%แบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากให้ footage อื่นๆขนาดเท่ากับอันนี้นะครับ ส่วนใหญ่วิธีการของผมก็คือจะกดตรงนี้กด Copy แล้วกดคลิกซ้ายค้างลากคลุมกด Ctrl V มันก็จะมีขนาดเท่ากันคลิปแล้วนะครับ วิธีการแบบนี้เนี่ยมันก็สามารถเอาไปใช้ในงานที่จะเป็นงานเกี่ยวกับแนวเนี่ยอย่างเงี้ยไซอะไรวะ cinematic เอ้ cinematic อะไรนั่นแหละที่มันแบบเหมือนเป็นภาพยนตร์แบบเนี้ยเพื่อนๆก็สามารถเอาอ้อลืมบอก ถ้าสมมุติว่าเอฟเฟกมานะก๊อปใหม่เราคลิกขวาก่อนลบ remove attribute นะครับเสร็จแล้วนะครับ Ctrl V ใหม่ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ได้แบ่งปันในสิ่งที่เป็นประโยชน์ครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยร้าน Bmotorbike นะครับ เป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์และอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ บนช่องทางออนไลน์นะครับจำหน่ายทั้งน้ำมันเครื่องนะครับ แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ หมวกกันน็อก และหมายรวมถึงยางในของมอเตอร์ไซค์นะครับ ท่านใดที่สนใจอุปกรณ์หรืออะไหล่มอเตอร์ไซค์สามารถมาสั่งซื้อได้บนช่องทางออนไลน์นะครับ เราจำหน่ายทั้งช่องทาง Shopee และ Line My Shop นะครับ ถ้าสนใจสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ร้านได้เลยนะครับ